สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการเย็บผ้าถุงตัวนี้นะ ผ้าถุงตัวนี้เขาเรียกว่าป้ายเปิดค่ะ ก็ป้ายเปิดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ชิ้นนี้เราก็จะเผื่อแบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะป้ายลึกจนถึงอย่างนี้แหละค่ะ ในคลิปนี้อ้อยจะมาสอนการเย็บชิ้นหน้านะคะ ในการล็อกลายแบบนี้ว่าจะล็อกแบบไหน เพื่อให้ลายมันตรง และช่วงนี้ก่อนที่เราจะเปิดเนี่ย เราควรล็อกแบบไหนเพื่อให้เปิดออกมาแล้ว ชายมันจะได้ตรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อเราเผื่อ เมื่อเราเผื่อผ้าเยอะขนาดนี้แปดนิ้วอะ เราควรจะเก็บเก็บด้านในอย่างไรให้มันเรียบนะคะ ก็มีสอนครบเลยนะคะ แล้วชายอย่างไรเก็บช่วงชายแบบนี้ให้มันมองดูเป็นแบบไม่ห้อยย้อยลงอย่างเงี้ย เราควรเก็บตรง เราควรเก็บเก็บแบบไหนในอ้อยมีสอนละเอียดเลยนะคะ แล้วก็สอนวิธีการเข้าตะเข็บข้าง แล้วก็สอนการเช็คเอวก่อนเข้าขอบค่ะ ก็สอนละเอียดนะคะสำหรับผ้าถุงตัวนี้นะ ก็คือเริ่มสอนมาสอนใครสนใจที่จะเรียนสร้างแบบผ้าถุงแบบนี้นะคะผ้าถุงป้ายเปิดแบบนี้นะ เข้าไปเรียนได้ที่ใน อี พี สามศูนย์สาม นะคะ ในตอนสอนสร้างแบบค่ะผ้าถุงไซส์เนี้ยที่อ้อยลงไว้นะคะ ก็คือเอวสามสิบสามครึ่ง สะโพก สะโพกสามสิบแปดค่ะ และก็ยาว ยาวตั้งแต่ชายถึงขอบเนี่ยอยู่ที่สามสิบสี่ค่ะ ก็สำหรับใครที่ไซส์อะไรก็ทำตามวิธีนั้นได้เลยนะคะ ก็สะโพกที่เราวัดพอดีแล้วอ่ะก็บวกสามเซนค่ะ ไม่ว่าจะไซส์อะไรก็บวกสามเซนนะคะ เป็นมาตรฐานของอ้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนทำแล้วรู้สึกว่ามันคับไปหลวมไปครั้งต่อไปแล้วก็ลองบวกว่าสองเซนหรือสี่เซนก็ลองใช้เทคนิคของตัวเองดูนะคะ อ้อยก็ลงละเอียดมากเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนรู้แบบรู้ในการที่จะทำเป็นอาชีพ หรือว่าจะทำเพื่อเย็บไว้ใส่ของตัวเองก็เข้าไปเรียนได้เลยค่ะ เพราะอ้อยสอนละเอียดมากอย่างที่บอก เพราะว่าตั้งใจที่จะสอนให้ทุกคนเป็นจริงๆ คือสอนทุกขั้นตอนเลยค่ะ ค่ะในคลิปนี้ก็เข้าไปดูวิธีการเย็บตัวนี้ได้เลยจ้า
ค่ะก็มาสู่ขั้นตอนของการของการเย็บนะคะ ก็ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ป้ายอยู่ด้านในนั่นเองนะคะ ที่มันมีชิ้นน้อยอยู่ตรงนี้ค่ะอ่าหลังจากนั้นเราก็ขีดออกมานะคะ ขีดเส้นที่ว่าเนี่ยที่เราจะป้ายเนี่ยขีดออกมาค่ะ ขีดออกมานะคะ จนถึงชายเลยค่ะเนี่ยขีดออกมาเป็นแบบนี้เลยเนี่ยขีดออกมาเป็นรอยๆอย่างเงี้ยค่ะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ที่เราจะป้ายเนี่ยก็ขีดออกมาค่ะ เพราะว่าเราจะดูเส้นมันนะคะ เราจะได้มากดเย็บกดตรงนี้ล็อกตรงนี้ค่ะ ล็อกที่ว่าสิบนิ้วนะ เนี่ยขีดออกมาตรงเอวตรงอะไรเงี้ยก็ขีดออกมานะคะ เนี่ยตรงเอวอ้อยก็ขีดออกมาแล้วนะ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ขีดออกมาแล้วนะคะเนี่ยตรงนี้ตรงเอว แล้วหลังจากนั้นเราก็ มาเย็บกันค่ะเนี่ยตรงนี้อ้อยก็ขีดลงมายาวเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยขีดช็อกออกมาค่ะเนี่ยขีดยาวมาถึงชายเลยนะคะ เราจะมาเย็บกันค่ะ โดยที่วาง วางอันนี้กองลงก่อนชิ้นใหญ่เนี่ยนะคะ ที่ว่าป้ายตรงเนี้ยมันจะพับทุบเข้าไปแบบนี้นะคะอ่าเราวางหงายแบมขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราก็ดูค่ะว่า นี่เราก็เอาชิ้นนี้วางวางไอ้นี่ไปวางทับซ้อนไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะเย็บค่ะ เย็บช่วงสิบนิ้วนะคะ เย็บช่วงสิบนิ้วก่อนนะเดี๋ยวตรงเนี้ยมันมีลายล็อกเราต้องล็อกมันก่อนค่ะ ล็อกก่อนนะคะ ล็อกลายก่อนถ้ามีลายช่วงบนเนี่ยนะแต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้สามารถที่จะจะล็อกตั้งแต่ชิ้นล่างมาได้เลยค่ะแต่นี้เราจะล็อกนี่ก่อน เราลองเย็บดูก่อนนะคะว่ามันตรงไหม แล้วตรงนี้เราก็ใช้เข็มหมุดกัดค่ะ ขัดเข็มหมุดกัดนะคะ กัดตรงให้ตรงกันนะบนล่างอะค่ะเส้นเส้นที่เราจะเย็บสิบนิ้วเนี่ย นี่นะ เนี่ยค่ะแล้วตรงนี้เราก็ล็อกเข็มหมุดขวางไว้ที่มันจะเป็นลายของเราอะค่ะล็อกเข็มหมุดขวางไว้นะ นี่จ้าลองเย็บดูก่อนค่ะรอบแรกตรงไหมถ้าคือเราเอาด้ายห่างก่อนก็ได้นะ ว่าดูซิมันจะตรงไหมตรงลายเนี่ยค่ะเอาเย็บลองเย็บตรงลายดูก่อนนะคะ อ้าวตรงลายดูก่อนนะเพราะว่าลายเขาโชว์อยู่นิดนึง ลองย้ำตรงลายดูนะคะว่ามันตรงไหมอ่ะพอปักแล้วเราก็เอาดึงเข็มหมุดออก ลองดูซิตรงไหม ดูซิตรงไหมไม่ตรงเนี่ย ยังไม่ตรงนะคะเนี่ยต้องทำให้ตรงค่ะเดี๋ยวเอาใหม่ เนี่ยเขาจะเยอะล็อกยากค่ะช่วงบนเนี่ย บางครั้งรอบเดียวไม่ตรงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ล็อกอีกทีนะคะ ว่าเราจะล็อกแบบไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองล็อกไม่เข็มหมุดดิ อืมเดี๋ยวอ้อยจะลองล็อกแบบนี้นะ ล็อกยังไงก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองล็อกแบบไม่เข็มหมุดเพราะว่าจะดูเส้นบนล่างของมันที่เราขีดไปเนี่ย ว่าจะยังไงดี ลองดูว่าได้ไหม โอ้ยพอได้อยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่เป๊ะนะคะ ต้องเอาให้เป๊ะกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเลาะใหม่อีกเนี่ย ต้องเอาให้ตรงอะค่ะแล้วค่อยมาล็อกตรงนี้นะเอาตรงลายนี้ให้ตรงก่อน เดี๋ยวล็อกอีกทีก่อน อืมล็อกยากมากตรงเนี้ยไม่ชอบเลย เนี่ยเราล็อกให้ตรงแล้วนะแต่บางทีเขาถีบไงจักอะเอาใหม่นะเดี๋ยวใช้ผ้ารองนะคะ เดี๋ยวลองใช้ผ้ารองนะ กระดาษจดหมายอะไรยังไม่ได้ตัดออกเลยอ่ะอันนี้ลองก่อนนะ ตรงไหม อ่ะตรงแล้วค่ะ แบบนี้ตรงแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะล็อกขาเย็บอีกทีนะคะ เย็บจากเนี้ยจากเส้นเนี้ยค่ะ จากเส้นนี้นะ เส้นที่กากบาทไว้เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยที่เราจะล็อกสิบนิ้วเนี่ยนะคะ ล็อกเย็บมาเย็บที่เลยค่ะทีเนี้ย เพราะว่าแล้วตรงนี้เราก็คือเราล็อกเขาตรงแล้ว เย็บมา ย้ำค่ะ นี่จ้าแบบนี้จ้า ตรงไหมยังตรงอยู่ไหมอ่ะตรงตรงค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราล็อกไว้ตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเราล็อกไว้แล้วค่ะ อ่าทีนี้เราจะมาดูเราจะมาล็อกช่วงล่างด้วยค่ะล็อกไปเลยเดี๋ยวมารีดทีเดียวนะคะทีนี้เราจะล็อกเป็นช่วงๆก็ได้ค่ะไม่ต้องล็อกยาวก็ได้นะ อย่าอ่ามาล็อกค่ะ ล็อกตามเส้นเนี่ยค่ะ เนี่ยล็อกตามเส้นเนี่ยนะคะที่เราขีดออกมาเนี่ยจับมันให้ตรงกันค่ะ จากฝั่งนี้ก็ได้อะเราล็อกจากข้างล่างลงมาก็ได้ค่ะเนี่ยจากข้างล่างเนี่ยนะ อ่าลองดูซิว่าเส้นกลางมันอยู่ตรงไหน เส้นที่เราจะไอเนี่ยนะคะ กัดเข็มหมุดเป็นช่วงๆก็ได้ค่ะ นี่นะคะลายของเขาเนี่ยข้างล่างเนี่ย ล็อกเป็นช่วงๆก็ได้ค่ะ นี่ แล้วก็มาชายจ้า ชายตกอยู่ตรงไหนเราก็ล็อกมันไว้ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เย็บมาเลยค่ะ ล็อกห่างๆก็ได้นะไม่ต้องล็อกแบบนี้ คือถ้าไม่ตรงเป๊ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรากำหนดลายไว้แล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาเปิดทีหลังนะอันนี้เย็บค่ะ เย็บเลยนะ จากตรงนี้ที่ว่าเราล็อกไว้สิบนิ้วเนี่ยตรงนี้เราขยับลงมาสักประมาณครึ่งนิ้วค่ะไม่ต้องไปต่อเลยนะไม่ต้องต่อได้นะไม่ต้องไปไปไปชนกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราล็อกเราจะได้ไม่ต้องล็อกเลยไปนะคะ อ่าเปิดได้ห่างสุดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เย็บมา เย็บมาเย็บมาจนถึงตรงนี้ เราก็อาจจะเว้นไว้สักสองสามนิ้วก็ได้ค่ะแล้วก็ขยับมา ขยับมาก็ได้นะแบบไม่ต้องล้อหมดเราจะได้ไม่ต้องล้อเยอะนะคะ นี่ แล้วก็เย็บมาเรื่อยๆล็อกเป็นช่วงๆไม่ต้องเย็บหมดก็ได้เนี่ยตรงนี้แต่ตรงชายนี่ต้องให้มาสุดเลยนะคะ เพื่อให้ อ๋อตรงชายนี้เราต้องพับมันเข้าไปเลยค่ะ นี่ พับชายไปเลยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงชายเนี่ยเราก็พับเข้าไปก่อนนะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาเนาทีหลังได้เนี่ย คือต้องนี่ไปเลยเนี่ยอย่างนี้ อ่า ทีนี้เราก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ายังไง อ่า ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ด้านที่เราเย็บด้านในมันก็จะอยู่แบบนี้ซ้อนอยู่แบบนี้ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ อ่า แล้วตรงนี้อย่างที่บอกว่า พอเราเย็บฝั่งนี้เสร็จปุ๊บ ไอ้ที่เรากิ้งไว้ตรงเส้นอีกเส้นหนึ่งอ่ะ เราเย็บ เย็บมันค่ะ เพื่อให้มันกระชับนะคะ ไม่งั้นมันเหมือนกับว่ามันเปิดได้อ่ะ มันเปิดได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเย็บเส้นเนี้ย เราก็สามารถที่จะเย็บเกล็ดนี้ก็ได้ค่ะ เกล็ดที่ว่าตรงเนี้ยเนี่ยเย็บก่อนกดนะนะ แต่ว่าอ้อยกลัวมันจะหนาไง ตัวเนี้ยเรา แล้วเราต้องระวังลายด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ้อยจะมาเย็บเกล็ดด้านในนะ ตรงนี้มันจะอยู่ด้านในนะคะ เราเย็บไม่ต้องระวังลายนะคะ ก็คือลายไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างตัวเนี้ยอ้อยก็ลายไม่ตรงเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บอกมันอยู่ด้านในมันไม่ได้โชว์นะคะ เยื้องนิดเดียวก็นิดเดียวก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องเย็บเกล็ดก็คืออย่างที่บอกว่า ป้ายตัวเนี้ยเราป้ายเยอะค่ะ เราป้ายแปดนิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผ้ามันเลยเหลือเยอะ เราเลยต้องกินเกล็ดให้เขาสักชิ้นหนึ่งค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาขีดเกล็ดนะคะ อ่าขีดเกล็ดเลย ขีดเกล็ดมาสักประมาณตรงกลางนี่ก็ได้ค่ะ อ่าสักประมาณเนี่ยเนี่ยสักประมาณสองเซนสองเซนครึ่งก็ได้ค่ะตรงนี้นะคะ นี่เย็บแบบเก็บเพื่อให้มันมองดูกระชับค่ะ อ่าเราเย็บสองเกล็ดนะ อันนี้คือเกล็ด เกล็ดที่อยู่ด้านในหมดเลยนะคะ อันนี้นะ เย็บไป นี่จ้าได้หนึ่งอันแล้วทีนี้เราจะมาเย็บเกล็ดนอกอีกอันหนึ่งเก็บตัวนี้ที่อยู่ด้านในอ่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะแล้วก็มาเย็บอีกเพื่อให้มันมามองดูกระชับนั่นเอง ถ้าอย่างที่บอกถ้าใครไม่เย็บเกล็ดนี้ก็ต้องเย็บเกล็ดก่อนกดก็ได้เหมือนกัน นี่แบบนี้นะคะเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เกล็ดอันนี้ก็จะอยู่ด้านในแบบนี้ อันนี้ก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย ก็จะมองดูกระชับเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราเย็บเกล็ดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะมองดูกระชับขึ้น เนี่ย เกล็ดที่เราเย็บเนี่ยก็จะอยู่ด้านใน ด้านที่ว่าเราเผื่อแปดนิ้วเนี่ย ก็จะมีอยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดใหม่คิดใหม่ ให้มันอยู่ตรงตรงชิดๆนี่ดีกว่านะคะ ไม่ให้อยู่ตรงกลางหน้ามากเกินไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้ไม่เอานะ ลืมไป ว่าให้เรามาชิดๆตรงแอบๆหน่อย แอบๆตรงนี้นะ ตรงนี้มันอยู่กลางหน้าเกินไปค่ะเดี๋ยวเอาถัดมาจากจากรอยที่เราเย็บเนี่ยสักประมาณสองนิ้วค่ะ นะคะ สองนิ้วจ้าแล้วก็ขีดเกล็ดใหญ่อยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มานี่ นี่แบบนี้ ให้มันอยู่ชิดๆหน่อยค่ะชิดๆกับที่เราเย็บป้ายนั่นเองนะเนี่ยตรงนี้เส้นนี้เราเย็บนะ ที่เราเย็บเนี่ยค่ะอันนี้เนี่ยก็ก็ย้ายมาหน่อยนะคะ มันจะก็จะกระชับแบบนี้ค่ะ มองดูลุงลังเนาะ นี่ค่ะแบบนี้แบบนี้ นี่จ้า นี่ค่ะเขาก็จะกระชับนี่ค่ะเกล็ดก็จะมาอยู่ช่วงนี้น่ะ ไม่อยู่กลางหน้ามากเกินไปนะคะอ่ะทีนี้เราก็เดี๋ยวไอ้ฝั่งเนี้ยเห็นไหมที่อ้อยบอกว่าที่เราไม่ได้เผื่อตะเข็บอะแล้วเรามาโค้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วโค้งอย่างเงี้ยบางทีเรากลัวว่าเดี๋ยวเขาใส่ไปแล้วได้โค้งมันจะหลุดเราก็เย็บเย็บตีนผีติดไปอีกนะคะติดไปอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยอันนี้คือป้ายด้านในสุดเลยค่ะที่อยู่ติดข้างอะนะ เย็บมา นี่ค่ะพอเย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านที่เราเย็บก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่เย็บเก็บได้โค้งให้เรียบร้อยค่ะ ก็เขาก็จะซ่อนอยู่ใต้นี้เลยแน่ทีนี้เดี๋ยวอ้อยไปรีดนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการเช็คเอวก่อนเข้าข้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเช็คเอวนะคะ ก็ถึงเวลาของการที่จะเช็คเอวแล้วนะคะ ก็หลังที่อ้อยรีดมาแล้วค่ะก็จะเป็นด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เป็นด้านชิ้นหน้านะคะนี่ชิ้นที่เราชิ้นที่เรายื่นไปชิ้นซ้ายก็คือชิ้นนี้นี่เองเนี่ยที่อ้อยรีดแล้วก็ ที่อ้อยโค้งแล้วก็แล้วก็เย็บแบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะที่ชิ้นที่เราป้ายชิ้นที่เราเผื่อแปะนิ้วก็คือชิ้นนี้นี่เองนะคะเมื่อจับทบมามันก็จะมาอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ นี่เราก็จับหงายนะคะช่วงนี้เราพับให้เรียบร้อยอย่างที่บอกอ่ะเราจะเนาติดไว้ก็ได้หรือว่าจะไม่เนาก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาเนาทีหลังก็ได้ค่ะ นะคะเราก็จับไล่ให้มันเรียบร้อยค่ะนี่เราจะมาขีดเช็คเอวกันนะคะ ลักษณะของเกล็ดข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็จะขีดเช็คเอวว่าเอว
สามสิบสามครึ่งเนี่ยเวลาถ้าเราทำขอบ สามสิบสามครึ่งเนี่ยถ้าเราทำขอบโค้งอ่ะเราต้องวัดเช็คให้มันได้สามสิบสี่ครึ่งนะคะ อ่าเราก็จะวัดหน้าหลังให้มันได้สามสิบสี่ครึ่ง ก่อนที่จะวัดทุกครั้งจับชายให้เรียบร้อยค่ะ ว่ามันมันเสมอกันดีไหม อย่างที่บอกนะคะมันเสมอกันดีไหม หลังจากนั้นเราก็ ขีดค่ะ ขีดแต่งนะคะ ขีดแต่งเอวเดิมของเขาเนี่ยค่ะ นี่ที่นี่เราก็ขีดมาอ่าจากเส้นเดิมมาเราอาจจะขีดลงมาอีกนิดหนึ่งก็ได้นะแล้วดูความเหมาะสมเอาค่ะ ของแต่ละนี่นะ แล้วก็นี่จับมันแล้วหลังจากนั้นเราก็กัดเข็มหมุดค่ะ โดยที่เวลากัดเข็มหมุดนี่เราจะ เราจะ จับชายมันให้ดีนะคะนี่ตรงนี้ แล้วชิ้นไอเนี้ยที่เราเผื่อแปดนิ้วเนี่ยดึงมันขึ้นมาหน่อยค่ะ ดึงมันขึ้นมานะอย่าให้มันหย่อนลงมากเกินไปค่ะ นี่ คือดึงดึงให้ดีก่อนนะเนี่ยให้มันขึ้นมานิดนึง นี่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็กัดเข็มหมุดค่ะ กัดเข็มหมุดนะคะเอวเขาก็จะเท่ากันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น พอเราได้แล้วนะคะตรงเนี้ยไอช่วงที่เป็นช่วงตรงเนี้ยที่มันอยู่ด้านในเนี่ยนะคะเราจะเย็บกินเข้าไปประมาณครึ่งนิ้วค่ะ เพื่อให้ชายตรงเนี้ยชายตรงเนี้ยมันเชิดขึ้นเองนะคะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยให้มันเชิดขึ้นหน่อยนึงค่ะเพราะว่าเราจะเย็บเพราะว่ามันอยู่ด้านในอยู่แล้วค่ะเราวัดลงมานะคะเจ็ดนิ้วค่ะ เจ็ดนิ้วนะคะ เจ็ดนิ้วเราก็วัดลงไปครึ่งนิ้ว วัดลงไปครึ่งนิ้วค่ะเนี่ยแล้วก็วัดขีดขีดตรงๆอย่างนี้เลยขีดแต่ขีดขวางมันไว้อะ แล้วก็เก็บยาวอยู่ที่ประมาณ สักหกนิ้วก็ได้ค่ะ นี่นะคะเราก็ขีดอย่างนี้เราจะเย็บเป็นเกล็ดค่ะตรงนี้นะคะเย็บเป็นเกล็ดขวางนะ อืมอันนี้แบบว่าช็อคไม่ดีเลยนะไม่ออก ไม่ค่อยออกเอาเส้นนี้ดีกว่านะคะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะ เราก็จะเย็บเป็นเกล็ดนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวเราจับเย็บเป็นเกล็ดแบบนี้นะ นี่แบบนี้ค่ะเพราะว่ามันจะกระตุกชายข้างในขึ้นนิดนึง นี่หลังจากที่เรากัดเอวแล้วนะ กัดเอวแล้วนะคะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปนี่อ้อยทำให้ดูเฉยๆนะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวอ้อยไปพับเย็บเองนะอันนี้ปล่อยมันก่อนเพราะว่ามันจะตึงจะรั้งไงแต่อย่าเพิ่งไปยุ่งมัน หลังจากนี้เราก็อามาดูชิ้นหลังค่ะชิ้นหน้าเรากัดได้แล้วเราก็มาขีดชิ้นหลังแต่งเหมือนกัน ว่าเอวต้องวัดให้ได้สามสิบสี่ครึ่งค่ะ เพราะว่าเอวจริงของเราสามสิบสามครึ่งนะคะเช็คเอวข้างล่างค่ะเราจะเอาขอบโค้งนะคะคือถ้าใครทำขอบโค้งก็ ถ้าใครทำขอบตรงก็วัดได้ วัดเช็คเอวให้ได้สามสิบสามครึ่งเท่าเท่ากับเท่ากับขอบตรงได้เลยค่ะแต่อันนี้เป็นขอบโค้งมันต้องเผื่อนะ เอาวัดชิ้นหน้าก่อนค่ะ ว่าได้เท่าไหร่จากเส้นข้างของฝั่งนี้มาถึงฝั่งนี้สิบเจ็ด เอาสิบเจ็ดมาต่อค่ะ
ได้สามสิบสี่แสดงว่าขาดไปที่ครึ่งนิ้ว เราก็จะดูค่ะว่าช่วงเอวของตัวไหนที่มันมองดูโค้งมากเกินไป รู้สึกว่าช่วงเอวหลังนี่มันจะไอ้นี่มากเกินไปตรงนี้ อ้อยจะออกฝั่งละ อ้อยจะออกฝั่งละ หนึ่งกระเบียดนะคะสำหรับชิ้นหลังนะขีดแต่งตามใจชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งละหนึ่งกระเบียดรวมกันก็จะเป็นครึ่งนิ้วก็จะได้สามสิบสี่นิ้วเท่ากันนะคะ เราก็ขีดมาค่ะเนี่ยนี่ขีดแต่งมานะ นี่ ขีดเส้นองค์เส้นเอวเนี่ยค่ะ เป็นนี่มานะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าข้างกันค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะเช็คชายให้เรียบร้อยเนี่ยตรงนี้ให้เหมือน เนี่ยเวลาเย็บออกมามันจะได้ สอยแล้วไม่ตึงไม่รั้งนะคะนี่ตรงนี้ขีดออกมา นี่จ้าขีดมา ขีดแต่งอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เดี๋ยวอ้อยไปเข้าข้างนะคะการกัดเข้าข้างก็รู้เนาะว่ากัดให้ตรงกันบน เนี่ยกัดลายให้ตรงกันค่ะแล้วก็ช่วงซิปเราจะใส่ข้างซ้ายก็คือด้านที่ป้ายนั่นเองนะคะ อ่าเวลาเราเย็บเราก็ล็อกไว้ที่แปดนิ้วครึ่งค่ะเปิดได้ห่างอยู่ที่แปดนิ้วครึ่งนะคะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวใส่ซิปตรงนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวอ้อยไปใส่ข้างก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็บข้างไม่ได้ทำให้ดูนะให้ทุกคนรู้ว่าเออการเย็บข้างรู้อยู่แล้วเนาะคือ กัดหน้าหลังให้ตรงกันแล้วก็เย็บนั่นเองแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่อ้อยรีดตะเข็บข้างแล้วนะคะ อ่าอ่าเดี๋ยวอ้อยเย็บตรงนี้แล้วก็เย็บข้างแล้วก็ไปรีดแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่อ้อยเย็บตะเข็บข้างแล้วนะคะ ค่ะในที่สุดอ้อยก็ไปเย็บตะเข็บข้างมาแล้วนะคะก็เราก็ล็อกให้ตรงแบบนี้นะคะ ล็อกให้ตรงทุกจุดเลยค่ะก็จะล็อกยากนิดนึงเพราะว่าเขามีลายเยอะมากเลยค่ะลายตรงลายขวางเนี่ยนะคะเวลาเรากัดเข็มหมุดก็เน้นลายขวางเนี่ยค่ะว่ากัดให้มันตรงนะคะ อ่าแล้วทีนี้ก็หลังจากนั้นอ่าเดี๋ยวอ้อยจะให้ดูด้านในนะคะหลังจากที่เราเย็บมาแล้วด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเกล็ดที่อ้อยไปเย็บมามันก็จะขวางอยู่อย่างนี้ค่ะ ขวางอยู่อย่างนี้ค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะแล้วชายเขาก็จะเชิดขึ้นนิดนึงเนี่ยชายของช่วงที่ว่ามันอยู่ด้านในนะคะส่วนสำหรับตรงนี้เราเสร็จแล้วเราถึงมาเปิดนะคะช่วงป้ายเนี่ยนะคะแล้วเรา แล้วก็การเย็บกลับตรงนี้ก็เดี๋ยวไปเย็บกลับได้นะคะพอเราเปิดป้ายเสร็จแล้วเราก็เย็บกลับตรงชายได้ค่ะชายที่ว่าเราเผื่อไว้แปดนิ้วนั่นเองนะคะเวลาเราใส่ซิปก็ใส่ด้านซ้ายมือนะคะเป็นด้านนี้นะก็ก่อนจะใส่ทุกครั้งหนึ่งเราก็ติ๊กเอวค่ะให้ตรงกันทั้งสองฝั่งนะคะสิ่งที่เราต้องระวังก็คือช่วงนี้นี่เองเพราะว่าตรงนี้มันจะมีลายขวางที่ซิปมันจะต้อง มันจะต้องตรงกันนะคะก็เดี๋ยวอ้อยไปใส่ซิปนะก็ใส่ซิปเนี่ยไม่มีคลิปให้ดูนะคะเป็นช่วงของการเดี๋ยวมาช่วงของการทำขอบแล้วกันเนาะ พออ้อยรีดขอบไปแล้วค่ะก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนของการเย็บกับขอบแล้วก็ใส่ขอบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะให้ดูเป็นแนวทางว่าวิธีการทำขั้นตอนมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็เนาะพอไปรีดตะเข็บพอเย็บตะเข็บข้างปุ๊บเราก็ไปรีดให้มันเรียบร้อยนะคะนะคะแล้วก็มาเปิด ตะเข็บนี่ใส่ซิปแล้วก็เดี๋ยวมาเข้าขอบกันค่ะในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาเข้าขอบกันนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ